เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต่อยไม่ต่อย เบาเบา เจ้าสิย่างไปได้ลูกหลาน เอาเอา เก่งแท้นำเที่ยวนี่ไหม แม่เขาว่าดันไปที่บอลบอลอะไรนี่ บอลหยาหลายๆนี่นะ
Sorry, caught up in my run.
ไป
วันนี้พา FC มาขี่ช้างนะคะพี่ FC ทุกท่านน้องแก้วตานำเที่ยวนะคะ วันนี้ น้องแก้วตาไปนำหน้าเลยค่ะ
แม่มันพุ่งไปบันไดข้างแม่เลย
They're like, oh, I see you like
มาถือ มันกดไปไม่ถูกมันพลิกลงคลิปแรกมันพลิก
อ๋อ
อันนี้น่าจะได้นะ
ทำไมอ่ะแล้วแม่ไปไหน <laughs> เอาโดนเปลี่ยนมือซะงั้นไปต้อยเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวไปเอารถกุญแจอยู่นี่ คนเหนื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาเปลี่ยนคนถือกล้องเป็นมิรันตีสุขทางเทิงทั้งล่างไม่ ดีคือกันแหล้วว่าสิมาแลนหม้องนี้ หลายเทื่อแล้วบ่ได้มาพอเทื่อ เอาเป็นว่าเดินกับน้องก็แล้วกัน แก้วตาทัวร์ ไกด์ก้อนพาไปไหนไกด์ก้อน ก้อนแก้ว เดินทัวร์โครงการ ไกด์แก้วตา ไปค่ะไปเดินเล่นกัน วันนี้ก็มี แขกพิเศษก็คือเป็น เพื่อนแล้วก็ลูกของพี่หญิงนะคะ มา พ่อพาไปทางไหนนี่ อ๋อ เราจะไปกินหญ้าหน้า บ้านคุณปู่ เฮ้ย ลูกสาวผู้ใดเก่งเนาะไก่นี่ ไก่เดินรอแม่ด้วยสิไก่อ่ะ ก้อน โอ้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 ไม่รอไม่รอเลยไม่รอ ตรงนี้หนูเคยมากินหญ้าหนูจำได้ดูสิ ยางนำเลย โอ้โห เขารู้ที่เขาเนาะพี่ๆเขาหูหม่องเขาเนาะเขามาเลยเขาก็ไป ย่างกินหญ้าเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้ อาทิตย์ตก
แม้จอดนั่นแหละ
ก็นี่ก็ได้ ขี่ช้างไปด้วยเห็นไปถึงคุณตาทองใบด้วยนะคะน่ะคุณปู่
งามแลนมาเลยไหม
ลูกสาวแม่รู้ที่แล้วนี่วิ่งไปกินเลย ก็พา แขกนะคะมา ขี่ช้างกินหญ้าแล้วก็ดูคุณตาอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงพักนะคะ เดี๋ยวให้ก้อนพักเติมพลังก่อน ใช่ไหม กินหญ้าก่อนใช่ไหม แซ่บ กินคนเดียว
ตรงไหนอะจ๊ะ
คะ ที่พัก ทางด้านหน้าค่ะบ้านช้างเนี่ยค่ะที่เป็นร้านค้าอยู่ตรงประตูอะค่ะ
อ๋อจอดตรงนั้นเหรอคะ
ค่ะขับย้อนกลับไปขับตรงไปจะมีร้านค้าอยู่ทางซ้ายมือค่ะลองเข้าไปติดต่อเพราะตรงนั้นจะมีบ้านพักอะค่ะ ร้านค้าตรงประตูทางออกนี่แหละค่ะ
จะไปไหนลูกถามไหน
ไปบ้านช้างของลุงหรือเปล่า
ไม่มีรีสอร์ทข้างในมันมีไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี มันจะมีอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นข้างนอก
ครับ
อันนี้เป็นหลังๆเนี่ยเหรอคะ
ครับ
คืนเท่าไหร่อาจารย์
ไม่ทราบครับไม่เคยรู้เรื่อง
อ๋อแล้วมันเข้ายังไงอะคะ
เข้าตรงร้านค้านั่นเลยครับ
อ๋อมันมีถนนเข้าไป
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็ติดต่อในร้านค้านั่นแหละครับ คุยกับร้านค้านั่นแหละ
เป็นไรไหมไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรครับ
มันมี ไอ้นั่นจะหน่วยเอานั่นทิ้งไว้นั่นเด้อเศษแก้วเศษ เข้าไปดูที่อยู่ตรงไหน มันจะเป็นฝาเบียร์อะไรกองเต็มเลยครับ
อ๋อนี่มั้งที่กระเพรานี่มั้งนี่
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันอันนี้หมดแล้ว
ฮัลโหล You can sit on the next
No.
<laughs>
Good enough.
Yeah.
น้องนี่คนไทย
อ๋อ
ลูกหลานคนไทยไปอยู่นอก
ภาพสวยมากเลยนะครับเนี่ย ช้างกำลังนั่งกิน
มินอยู่ข้างหน้าอยู่ไปถ่ายอยู่ข้างหลัง
เห็นคุณตาได้ไง
แล้วมีลูกเขาหนีบด้วยโอ้โหหาดูยากเลย
ใช่ทำไมมิ้นถ่ายแต่มุมตูดเนาะ
ครับ นั่นก็ยังสนใจนั่นขี่รถเก๋งดูนะ
แกมาหาที่พักครับ
อ๋อ
นักท่องเที่ยว ไปพี่ป้อมเดินต่อ
ไปทางไหน
ไปออกข้างนอกเนี่ย
เอาไกลแก้วหมดเวลาพักแล้ว
หมดเวลาตรงนี้แล้วลูกเดี๋ยววันหน้ามาอีกมาหาปูอีกมา
ไป
ดูนะเดิน
ใช่ค่ะปู่ทองใบอายุกี่ปีแล้วคะปู่
51
51 ปี
ตรงจะสูงอยู่แล้วนี่เนาะ
สูงครับสูง
สูง
อันนี้ลูกสาว
ครับ
ไม่อยากไปไม่อยากไป
ไปละปะ
แต่ไปอยู่เกาะคนน่าจะเต็มเลยว่ะของผม
ไม่ไปไม่ไปหนูยังเติมน้ำมันไม่อิ่ม
ไปไม่ไปพี่ป้อมช่างเขาไม่ไป
ไม่ไปไม่อยากไป
ไม่เห็นเท่าไหร่
เติมน้ำมันก่อน
เนาะ อ๋อไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยเนาะ
ต้องมีรถแห่มีอะไรมาไปเลยแหละไม่ฟังหรอกถ้ามีเสียงดังๆ
ฉะนั้นเราฝึกยาก
ยากกำลังขึ้นเลย
ผมนอนอยู่นะ ผมนอนหลบเขาไง
อ๋อ
เออ
ปูนะ
แล้วถ้าไม่งั้นก็ กูให้โยนให้
มาเมื่อวาน
ดีอยู่ครับ
ย่างเมื่อยส่ำนี้ก็ย่างเมื่อยแล้วเด้อพี่ๆ
กินมาแล้วกล้วยก็กินมาแล้ว
ขอหนูเติมน้ำมันก่อน อย่าให้หนูย่างหลายหนูเมื่อยเมื่อย
We're not on.
ป้าป้าพอแล้วพอแล้ว
สำหรับคลิปนี้มิ้นก็ต้องขอ
เดี๋ยวจะอาบน้ำให้อีก
จบลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันดูต่อกันในคลิปหน้า ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม
มานี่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 
คลิปในครั้งนี้นะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี